ครับเราจะมาเที่ยวน้ำตกทุ่งนาเมืองแล้วก็เถาวัลย์ยักษ์นะอันนี้ก็อยู่ที่อุบลราชธานีมันเป็นยังไงเนาะเถาวัลย์ยักษ์นะกับน้ำตกทุ่งนาเมือง ก็เดินก็ไม่ไกลนะฮะก็จอดรถแล้วก็เดินลงไปนิดเดียวเอง แค่นี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ก็ได้ออกกำลังกายกำลังพอดีพอดีอะพอเหนื่อยก็ถึงพอดี นี่ฝนก็เพิ่งตกมาก็ วันนี้น้ำตกคงเยอะแล้วก็คงสวยมากทีเดียว อ่ะ น้องตังเดินไปทางขวาก่อนลูกไปชมวิวน้ำตกด้านมุมโน้นก่อนครับตรงนี้ก็จะมีจุด ชมวิว เอ่อ น้ำตกทุ่งนาเมืองนะ ก็อ่ะก็เห็นโอ้ภาพน้ำตกมุมนี้ก็สวยมากเลยนะครับก็จะเห็นภาพน้ำตกในมุมกว้างนะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับอ่ะ ครับเราดูวิวมุมสูงแล้วก็เดี๋ยวก็จะลงบันไดเหล็กลงไปเนี่ยก็จะผ่านเถาวัลย์ยักษ์นะดูซิมันยักษ์ขนาดไหนนะอ่ามีบันไดเหล็กลงไป ครับมีป้ายเถาวัลย์ยักษ์ Gigantic Climber โน่นไงโน่นไงโน่นไงเห็นแล้วเถาวัลย์ยักษ์เถาวัลย์ยักษ์ยักษ์ขนาดไหนดูดูดูโอ้โหยักษ์จริงๆเลย ยักษ์จริงๆครับยักษ์จริงๆยักษ์จริงๆอ่ายักษ์ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเอาน้องตังไปยืนเทียบดูนะน้องตังไปยืน ก็จะลงไปดูน้ำตกทุ่งนาเมืองเนี่ยด้านล่างนะ ดูภาพใกล้ๆกันเลยว่าสวยขนาดไหนอ่ะน้องตังไปด้วยกันไปไป อ่าลงด้านล่าง เราก็จะเห็นน้ำตกในระยะใกล้เข้ามานะครับแล้วเสียงก็จะดังขึ้น